โฟกัสมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆทำไป ร้องเพลงมันเหมือน มันเหมือนยกเวทอะ
ค่ะ
จู่ๆถ้าแบบว่า <clears throat> ปิ่นเลือกเพลงที่ยากเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเราตั้งเวทไว้ที่แบบ ห้าสิบ กิโลเนี่ย ถ้าจุดเราเดินไปถึงยก ห้าสิบ กิโลเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเริ่มจาก สอง กิโลก่อน สี่ กิโล สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล อะไรเงี้ยครับ มันต้องค่อยๆไป ถ้าไม่งั้นเรามีวิธีหลายๆอย่าง คือลองหาเพลงที่ค่อยๆกระเตื้องกระเตื้องขึ้นไปได้ โดย โดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแบบปิ่นร้องเพลงได้อยู่แล้ว และปิ่นจะร้องเพลงดีมากๆ ที่สำคัญปิ่นเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สวยงามมากนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอให้ ร้องเพลงหรือทำงานที่เกี่ยวกับศิลปะทุกอย่างด้วยรอยยิ้มนะครับ แล้วก็เรื่องพวกนี้ไม่มีผิดถูกครับปิ่น มีแต่จะดีขึ้นดีขึ้นในทุกครั้งที่เราทำนะครับ สู้ๆนะครับน้องปิ่นครับ
ค่ะ จริง ๆ หนูชอบ หนูจะมาบอกว่า จุดประสงค์ก็คือ ตอนแรก หนูจะมาบอกพี่นนท์ว่า หนูชอบพี่นนท์มาก ๆ ค่ะ แล้วหนูก็เพิ่งโดนพี่นนท์ตกมาจากคลิปแบบเพลงนอนไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่นนท์น่ารักมาก ๆ แล้วก็พี่นนท์สู้
อ๋อ
ๆ นะคะ พี่ ๆ ทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับน้องปิ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้นะ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสร้องเพลงด้วยกันครับ
อืม ขอบคุณค่ะ